สวัสดีช่วงเย็นๆค่ะ วันนี้กลับมาจากทำงานแล้ว ก็จะมาเอาถ่านออกจากที่เราถมไว้นะคะนี่ ถมไว้เมื่อเช้าไม่ได้เอาออก เมื่อเช้าเราไม่ได้เอาออกมีงานแต่เช้าก็เลยมาเอาออกช่วงเย็นนะคะทุกคน เราจะดู เคลียร์ดู อืมวิธีวิธีแบบเก่านะคะเผาถ่านแบบนี้นี่ วิธีเผาถ่าน ไม้ที่จะเอาไว้เผาเหลือแค่นี้เองค่ะ แล้วจะใกล้จะหมดแล้วนี่ถ่านที่เราเผา อืมถ่านที่เราเผาเสร็จแล้วนะคะนี่ เราก็จะเอามาจุ่มน้ำ จุ่มน้ำแล้วก็จะมาพักไว้แห้งแล้วก็ใส่กระสอบเอาไว้ใช้นะคะทุกคน ไม่ต้องหาซื้อมีไม้มีอะไรก็มาเผาได้นะคะ เผาถ่านวิธี แบบโบราณ เอาดินนี่แหละค่ะมากบใส่ใบไม้ใส่อะไรเสร็จแล้วเราพอว่า ติดไม้ไหม้แล้วเราก็เอาใบไม้ใบอะไรมาโปะแล้วก็เอาดิน ถมข้างบน ก็ไหม้สวยแล้วนะคะทุกคน ครับ ครับนี่ ไม่สวยนะคะเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดู อันนี้คือใบไม้ที่เราถมไว้นี่ เห็นไหมคะ สวย สวยมากถ่าน ถ่านที่เราเผานี่ นี่ เราก็หาเลือกดูนะคะนี่ สวยๆ สวยๆทั้งนั้นเลย ไหน หุงข้าวไว้ นี่ นี่ ใบไม้จะอยู่ข้างล่างจะสวยมากเลยนะคะ ทำง่ายๆค่ะอยากมี ถ่านใช้แล้วก็หาไม้มาเผาใช้เองค่ะไม่ต้องซื้อซื้อกระสอบ แพงมากเลยซื้อกระซื้อมาใช้อ่ะ แล้วก็ไม้ก็ไม่ดีด้วยอันนี้เผาเอง ไม้ดีมากติดง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยว เอา เสียมงัด เอาเสียมงัดจะได้ง่ายๆ ก็ทำ ก็อยากให้ถ่านสวยก็ต้องเอาดินกบไว้นะคะทุกคน ถ้าไม่ไม่เอาดินกบไว้ก็ น้องจะมอดหมดนะคะ ไหม้แล้วก็มอดทิ้งหมด จะไม่ได้ถ่านเลย พอได้ แตกเล็กน้อยก็พอได้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไม้ เอาเสียมงัดเอา ใครอยากทะใครอยากเผาเผาไม่เป็นก็ทำตามได้นะคะทุกคน นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมกอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ